สวัสดีครับ วันนี้เรามาเรียนรู้นะครับว่าอัปเดตเรื่องของวัคซีนป้องกันโรคโควิด -19 ที่จะฉีดในเด็กเล็กๆ อายุต่ำกว่า 12 ปีนี่ตอนนี้ไปถึงไหนแล้วนะครับ ครับก็อยากจะบอกทั้งข้อมูลทางวิชาการและมุมมองของผมเองต่อสถานการณ์โควิดแล้วก็วัคซีนที่จะฉีดในเด็กนะครับเนี่ยผมทำงานวิจัยกับ กลุ่มประชากรเด็กนะครับในต่างจังหวัดเนี่ยตั้งแต่หลายปีที่ผ่านมานะครับเราได้มีการติดตามเด็กที่อยู่ในชนบทนะครับเพื่อดูการเจริญเติบโตโดยเฉพาะปัญหาในเรื่องของอาหารกลางวันของเด็กนะครับหลังจากโควิดเราก็เลยได้มีการติดตามเพิ่มเติมนะครับ ส่วนหนึ่งเราพบว่าเด็กในช่วงสถานการณ์โควิดเมื่อปีที่แล้วตอนที่ต้องเปิดเรียนตอนกรกฎาคมนะครับเด็กจำนวนหนึ่งเนี่ยก็พ่อแม่ต้องไปทำงานหรือว่าหยุดงานก็ตามเด็กก็จะทานอาหารที่ไม่เหมาะไม่ควรนะครับเราพบว่าเด็กจำนวนหนึ่งแน่นอนครับอ้วนขึ้นนะครับก็คือว่าส่วนสูงก็สูงนะแต่ว่าอ้วนมากกว่านะครับแต่ว่าจากข้อมูลของผู้เชี่ยวชาญนะครับสถาบันโภชนาการอาจารย์ก็บอกว่า ในกลุ่มคนของเด็กที่มีปัญหาขาดอาหารหรือผอมเนี่ยจะยิ่งผอมหนักนะครับเพราะฉะนั้นเราเองก็คงจะต้องติดตามว่าในช่วงฤดูกาลนี้ที่สุดท้ายแล้วปัจจุบันเนี่ยพฤษภาเด็กเปิดเรียนไม่ได้มิถุนาเปิดเรียนไม่ได้เนี่ยกรกฎาจะเปิดเรียนได้หรือเปล่านะครับกลุ่มเด็กจำนวนหนึ่งเนี่ยจะต้องขาดอาหารกลางวัน ของโรงเรียนซึ่งเป็นอาหารที่สำคัญนะครับบางคนพาลูกหลานมาพึ่งอาหารกลางวันโรงเรียนเนี่ยทำให้เขามีการเจริญเติบโตที่ดีทัดเทียมกับคนที่มีรายได้ดีนะครับ ข้อมูลเชิงลึกพบว่าไฟเซอร์ได้ทดลองการ ฉีดวัคซีนหรือประสิทธิภาพของวัคซีนในเด็กตั้งแต่ 12 จนถึง 17 ปีนะครับตั้งแต่เดือนธันวาคม ที่ผ่านมาแล้วก็เป็นที่มาของการอนุมัติการใช้วัคซีนในเด็กเมื่อเร็วๆนี้นี่เองนะครับแสดงว่าการใช้วัคซีนเนี่ยมีระยะเวลาในการทดลองราวๆสักประมาณ 6 เดือนนะครับนั่นแปลว่าเด็กที่เกินป .6 เนี่ยนะฮะจะมีตอนนี้ได้รับการฉีดวัคซีนในอเมริกาแล้วนะครับแต่ในทั่วโลกเองเนื่องจากอย่างของเราเองไฟเซอร์ก็ไม่ได้เข้ามานะครับเพราะฉะนั้นก็เราก็ยังไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะได้เข้ามาแล้วถ้าเข้ามาแล้วนะครับถ้าไฟเซอร์นะครับก็คงจะต้องได้รับการอนุมัติฉีดในผู้ใหญ่ก่อนแล้วก็เด็กตามมานะครับประเด็นคำถามสำคัญว่าเด็กต่ำกว่า 12 เนี่ยมีการศึกษาอะไรบ้างนะครับจากข้อมูลเชิงลึกนะครับก็พบว่าบริษัทไฟเซอร์เนี่ยปัจจุบันได้มีการทดลองนะครับโดยการฉีดวัคซีนในเด็กที่อายุต่ำกว่า 12 ปีและต่ำที่สุดนะครับ ก็เป็นเด็กที่อายุมากกว่า 6 เดือน นะครับโดยการฉีดเนี่ยจะอยู่ที่โดสประมาณ 10 20 หรือ 30 ไมโครกรัมนะครับก็คือเป็นวัคซีนในโดสที่ฉีดเหมือนกับในเด็กโตนะครับโดยการศึกษานี้เนี่ยมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดนะครับก็ได้ชี้แจงในเว็บไซต์ของ Stanford เองว่าณปัจจุบันประมาณเดือนพฤษภาคมก็คือประมาณนี้หรือเดือนหน้าเนี่ยกำลังที่จะมีการศึกษาวัคซีนนี้ในกลุ่มเด็กที่อายุน้อยๆนะครับ ในข้อมูลของเว็บไซต์ของ Stanford นะครับ ณ ปัจจุบันก็มีการศึกษาอยู่ในเฟสที่ 2 และเฟสที่ 3 นะครับของวัคซีนตัวนี้ในเด็กที่อายุตั้งแต่ 5 ปีจนถึง 11 ปีนะครับ ถ้าเข้าไปดูในรายละเอียดเชิงลึกของตัวการศึกษาเนี่ยฮะก็คือจะต้องพบว่าวัคซีนส่วนใหญ่เนี่ยจะใช้เวลาในการพัฒนาในกลุ่มเด็กเหล่านี้อย่างน้อยๆ 6 เดือน นั่นแปลว่ากว่าที่วัคซีนตัวนี้จะได้รับการอนุมัติให้ใช้ในอเมริกาก่อนนะฮะน่าจะประมาณสิ้นปี และกว่าจะแจกจ่ายอีกนะฮะก็ลืมไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ถ้าผู้ปกครองฟังเรื่องเหล่านี้อยู่นะครับ ผมอยากจะเรียนจากมุมมองผมว่าถ้าเป็นจากไทม์ไลน์ที่เราฉีดในเด็กอายุ 12 ปีถึง 17 เนี่ยใช้เวลา 6 เดือน เด็กในกลุ่มเล็กเนี่ยก็คงจะต้องใช้เวลา 6 เดือนหรือนานกว่านั้นนะครับ ปัจจุบันวัคซีนของซีโนฟาร์มเนี่ยได้มีการทดลองในกลุ่มเด็กที่อายุน้อยจนถึงอายุมากนะครับ ปัจจุบันข้อมูลเชิงลึกพบว่าเขาได้มีการดีไซน์ผลการทดลองตั้งแต่เด็กอายุ 3 ขวบเป็นต้นไปนะครับ มีเด็กอายุ 3 ขวบถึง 8 ขวบ 9 ขวบถึง 17 ขวบ แล้วก็คนวัยทำงานจนถึงคนที่มีอายุมากกว่า 71 ปี โดยมีการทดลองในลักษณะของโดสวัคซีนที่แตกต่างกัน 1 เข็ม 2 เข็ม เข็มที่ 3 ห่างกัน 1 เดือน 2 เดือน ครึ่งปีนะครับ ก็มีการทดลองนี้ แต่ว่าข้อที่น่าสนใจคือวัคซีนนี้อยู่ในเฟสที่ 4 ละอีก นั่นแปลว่าอีกไม่นานเนี่ยนะครับวัคซีนตัวนี้จะได้รับการอนุมัติในฐานะที่ผ่านการทดลองในเฟส 4 นะครับ แต่ข้อควรคำนึงในเด็กก็คือว่าอาสาสมัครที่ทดลองในกลุ่มเฟส 4 เนี่ยนะครับในเด็กเนี่ยมีอยู่ประมาณไม่กี่ร้อยคนนะครับ ถ้าเรานึกถึงสภาพที่ความเป็นพ่อเป็นแม่นะครับ การศึกษาทดลองในกลุ่มที่เราเรียกว่าเป็นกลุ่มเปราะบางที่ไม่สามารถตัดสินใจได้ด้วยตัวเองเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากๆในการพิจารณาการ ทดลองวิจัยในเด็กนะครับ เพราะฉะนั้นต้องตอบว่า ถ้าจากข้อมูลตัวนี้ถึงแม้ว่าเฟส 4 จะได้รับการอนุมัติแล้วเนี่ยนะครับข้อดีก็คือว่าซีโนฟาร์มอนาคตจะมีในประเทศไทยนะครับอย.ไทยก็คงจะใช้ข้อมูลเหล่านี้ในการพิจารณาในการที่จะตั้งแต่มีการทดลองร่วมกับประเทศจีนในกลุ่มเด็กอายุน้อย หรือแม้กระทั่งการอนุมัติให้ฉีดในกลุ่มเด็กบางคนนะครับมันคิดง่ายๆจากข้อมูลตรงนี้เนี่ยประมาณต้นปีหน้าเลยนะครับกว่าที่จะมีโอกาสที่จะได้ข่าวว่าเด็กกลุ่มอายุน้อยๆจะได้รับการฉีดวัคซีนทำไมถึงมีข้อควรระวังในกลุ่มเด็กครับนอกเหนือจากการที่เราไป recruit เด็กนะพ่อแม่อาจจะไม่ยอมให้ลูกตัวเองเข้ามาอยู่ในการทดลองนะครับแต่สิ่งที่ต้องคำนึงก็คือว่าวัคซีนที่ ทดลองในเด็กตั้งแต่ต่ำกว่า 18 นะครับตัวแปรที่ใช้ในการวัดเนี่ยจะไม่มีการรายงานประสิทธิภาพของวัคซีนเหมือนในผู้ใหญ่นะครับพวกเราในผู้ใหญ่เนี่ยท่านเห็นแล้วว่าไฟเซอร์ประสิทธิภาพ 90% ในการลดการติดเชื้อแบบมีอาการนะครับแต่ในเด็กเนี่ยตัวชี้วัดสำคัญไม่ได้เป็นตัวนี้นะครับเนื่องจากว่าเด็กเนี่ยส่วนใหญ่ติดเชื้อโดยไม่มีอาการดังนั้นจะไม่สามารถแสดงประสิทธิภาพออกมาเป็นตัวเลขแบบประสิทธิภาพ 90% ในเด็กอย่างนี้นะไม่ได้เป็นแบบนั้นงานวิจัยในทั้งไฟเซอร์และของซีโนฟาร์มนะครับใช้ marker ตัวเดียวกันก็คือการตรวจภูมิของเด็ก ที่เป็นที่เราเรียกว่า neutralizing antibody ก็คือเป็นการตรวจภูมิต้านทานว่าเทียบเคียงกับภูมิต้านทานของผู้ใหญ่หรือไม่อย่างไร แล้วก็น่าจะใช้ข้อมูลตัวนี้ในการพิจารณาอนุมัติ ดังนั้นข้อมูลการฉีดวัคซีนของเด็กจะไม่ได้ออกมาเป็น เปอร์เซ็นต์ลักษณะนั้น แต่จะออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์ของ titer เหมือนที่มีการรายงานในวัคซีนของไทยว่า titer ขึ้นสูงเท่าไหร่นะครับเด็กโดยปกติเนี่ยจะไม่เคยเจอเชื้อไข้หวัดมาก่อน ดังนั้นในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยวัคซีนบางตัวในผู้ใหญ่ไม่ได้เกิดไข้นะครับ แต่ในเด็กเนี่ยเกิดไข้ชัดเจน ดังนั้นปฏิกิริยาต่อเด็กเนี่ยทำให้นักวิจัยจะต้องดีไซน์ในเรื่องของ dosing วัคซีนที่อาจจะน้อยกว่า dosing ของวัคซีนในผู้ใหญ่นะครับ เรามีการเคยสอบถามนะครับ เวลามีไข้นะครับ ผู้ใหญ่เวลาที่จะฉีดวัคซีนแล้วมีไข้เนี่ยปฏิกิริยาผู้ใหญ่จะรุนแรงกว่าเด็ก ก็คือกระจองงอแงกว่าเด็กในแง่ที่หยุดงานไม่อยากไปทำงานปวดเมื่อยนะครับ แต่ในเด็กเนี่ยเขาพบว่าเด็กเนี่ยมีลักษณะในการ ทนทานต่อการมีไข้ได้ดีบางทีกินนมหลับนอนก็ไม่ค่อยได้รู้สึกอะไรนะครับ เพราะฉะนั้น dosing ของตัววัคซีนที่จะใช้ในเด็กเนี่ยก็จะแตกต่างกับในผู้ใหญ่นะครับ สิ่งที่เป็นข้อควรระวังสำคัญก็คือว่าสำหรับทุกคนที่มีลูกหลานอายุน้อยและอยากจะเตรียมตัวนะครับ สิ่งที่สำคัญก็คือว่าเด็กเนี่ยจะมีการฉีดวัคซีนตั้งแต่เล็กๆนะครับ ถ้าคุณพ่อคุณแม่คนไหนยังไม่ได้พาลูกตัวเองไปฉีดวัคซีนตามระยะนะครับ ไปเก็บให้ครบนะครับ หัดเยอรมันเนี่ยฉีดในกลุ่มเด็กประมาณสักก่อนเข้าโรงเรียนใช่ไหมครับ ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่นักวิจัยมีความกังวลใจและเราจะต้องทำให้ถูกต้องก็คือว่า เขาตั้งคำถามสำคัญว่าวัคซีนของโควิดเนี่ยจะเข้าไปอยู่ในตารางวัคซีนของเด็กในอนาคตได้หรือไม่อย่างไร เพราะเขากลัวว่า วัคซีนของโควิดเนี่ยนอกจากผลระยะยาวในเด็กแล้วเนี่ยจะไปกระทบการสร้างภูมิต้านทานในวัคซีนอื่นๆ ดังนั้นการพิจารณาอนุมัติวัคซีนในกลุ่มที่เด็กเล็กกว่า 6 ขวบเนี่ยเป็นปัญหาแน่ๆนะครับ เพราะฉะนั้นจากมุมมองผมนะครับ วัคซีนโควิดจะฉีดต่ำกว่าเด็ก 6 ปีเนี่ยผมว่าประมาณกลางปีหน้า ดังนั้นถ้าพ่อแม่มีเด็กอายุน้อยๆนะสิ่งที่สำคัญคือจะต้องฉีดวัคซีนในพ่อแม่เลย เพราะว่าวัคซีนจะไม่เข้าถึงในเด็กแน่ๆ โดยเฉพาะในเด็กกลุ่มอายุน้อยกว่า 6 ขวบนะครับ แต่ก็จากคลิปนี้เล่าให้ท่านฟังก่อนนะครับว่าตอนนี้มีการทดลองอยู่แล้วนะทั้งไฟเซอร์น่าจะเป็นโมเดอร์นาด้วย แล้วก็ซีโนฟาร์มนะครับ ส่วนซีโนแวคเนี่ยจากข้อมูลณปัจจุบันก็ยังไม่ได้เห็นงานที่มีการทดลองในเด็กกลุ่มอายุน้อยนะครับ ต่อเหนือจากนี้ก็คือว่า จากข้อมูลที่รายงานนี้นะครับ เนื่องจากซีโนแวคเนี่ยจะเข้ามาในประเทศไทย เชื่อว่าราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ซึ่งเป็นสถาบันการวิจัยด้วยเนี่ย คงจะต้องมีการวาง pipeline ในการทำการศึกษาในกลุ่มเด็กอายุน้อยไปด้วย ซึ่งอาจจะ co กับประเทศจีนในการทำการศึกษานี้นะครับ เหตุผลสำคัญก็คือว่าถ้าเรามีการศึกษาในคนไทย ปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นในเด็กไทย ในคนอายุน้อย อาจจะมีความแตกต่างกัน แล้วอาจจะเป็นข้อพิจารณาทำให้เราสามารถที่จะฉีดทั้งวัคซีนได้เร็วขึ้น หรืออาจจริงๆอาจจะไม่ควรฉีดในเด็กเลยก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะต้องมีหลาย ๆ มุมมองที่เราจะต้องใช้ในการตัดสินใจเรื่องของวัคซีนพวกนี้นะครับ วันนี้ใครมีความเห็นอย่างไรนะครับ ฝากไว้ใต้คลิปนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดี สวัสดีครับ